ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้มาดูลาวพัฒนาวันพุธวันพุธก็จะออกพร้อมกับหวยไทยหวยไทยเราออกก่อนเนาะเอ่อสำหรับงวดนี้วันพุธผมให้เด่นไปที่ สี่กับเก้านะ เลขเด่นวันพุธวันนี้ให้เด่นสี่กับเก้า มาดูเลขในตารางจับเลขในตารางก่อนเนาะ เอ่อเก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด หก แล้วก็ สองอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะ หนึ่ง สี่ สอง หก เจ็ด เก้า โอเค มาดูตัวเจาะ <coughs> ตัวเจาะก็จะมี สอง เก้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็มี หก เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก หก เจ็ด อีกอีกตัวหนึ่ง ลืมตัวไหนสองเก้ามีแล้วสี่เก้า เก้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งเก้าสี่หก อ่ะลืมตัวนี้ ก็คือ เจ็ดสี่ โอเคแปดตัวนะครับผม สำหรับชุดสองตัวผมให้ไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวแปดตัวเจาะ มาดูชุดสามตัวสามตัวเด่น สามตัวเด่นก็จะมี หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้าแล้วก็ หกสี่เก้า สังเกตดูว่าผมจะเน้นสี่เก้าเยอะมาก <laughs> จุดสามตัวจับเก้าไปอยู่หลักหน่วยเนาะ เน้นที่สุด ก็จะเน้นชุดนี้ ชอบหนึ่งสี่เก้ามากนะ หนึ่งสี่เก้ากับเจ็ด สี่เก้าโอเค สองชุดนี้สวยสุดแล้วอ้าว ชอบสองชุดนี้หนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าลองหกสี่เก้า <coughs> อ่าชุดสองตัวเดี๋ยวมาดูชุดสองตัวที่ผมเน้นให้นะชุดสองตัวที่คิดว่าน่าจะปังที่สุดแล้วล่ะก็คือ นี่ไงชุดแรกก็คือสี่เก้าเพราะสามตัวผมจับสี่เก้าหมดเลย สี่เก้าเก้าเจ็ด สี่เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ หกเก้าโอเค อ่ะ ผมเน้นให้สามชุดนะ ก็จะมีสี่เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็หกเก้า เด่นสองตัวก็คือเลขสี่กับเลขเก้าเลขสี่กับเลขเก้าเบียดเบียดเบียดกันมา ชอบเก้านิดนึง <laughs> เน้นเก้านิดนึงเนาะอ่ะ สี่กับเก้าอันนี้ก็คือเลขในตารางก็ลองลองจับดูถ้าใครชอบที่สุดเนาะ คิดว่าเก้าน่าจะเดินนะเดินเนาะ อืม ชอบเก้ามากที่สุดนะงวดนี้คิดว่าเก้าน่าจะมาปะ วันพุธ เก้ากับสี่เนี่ยอ่ะ โอเคครับผมแนวทางวันนี้มาแบบ มาแบบมาแบบสั้นๆไม่ต้องเยอะ <laughs> ก็ลอง พิจารณากับแอดท่านอื่นดูว่ามันมีตัวเลขที่น่าจะตรงกันหรือน่าจะมาหรือเปล่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม